ง่าย วันนี้อากาศแจ่มใส อะ อ่าเหนื่อยทุกวันเลยนะครับ <laughs> นานๆทีให้ผมช่วยงานบ้างนะครับ เอ๊ะไม่จำเป็นเหรอ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ นานๆทีนะครับผมก็อยากจะกวาดพื้นดูบ้างให้ผมทำเถอะนะครับ เอ๊ะ อุ้ยใครเข้มมาเชียว เออคุณเป็นใครกันครับเนี่ย
อืม โอ้ในที่สุดผมก็ได้พบ
เออ มีธุระอะไรเหรอครับ
โอ้ผมตามหาคุณมาตลอดเลย ชินเคนบลู
เออทำไมถึงรู้เรื่องนั้นเย้ยเออเออ้เอ๊ะเอ๊ะ
โอ I'm so happy.
เอ๊ะอะอะไรนะ
โอ้ว้าว
เออ
ขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์
流れ流れ昔は今日本のスピリッツ目覚めてゆく。見せる真剣なめたら危険、隙を見せたら明日はないぜ。一筆相乗天下ごめん激しの嵐真打ち登場。花吹雪キラリいざ行け侍、その命を守るため。ギリギリバイバイ最後に万歳、言葉のパワー爆発する。 Let's 武士道勝負しよう、侍戦隊真剣じゃあっぱれ。
ฉากที่ สิบสี่ ซามูไรต่างแดน
อยากเป็นซามูไรเหรอ
ใช่ครับ ผมรักญี่ปุ่นมากเลย แล้วก็เป็นแฟนตัวยงของชินเคนเจอร์ด้วย
แฟนตัวยงของชินเคนเจอร์
อืม เพียงแค่หลับตาลง ผมยังจำได้ดีเลย
ฮะ
อ่าโอ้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 ผมที่กำลังทรมานเพราะพิษนั่นแต่คุณช่วยชีวิตเอาไว้สมเป็นซามูไรที่แท้จริงตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นผมก็เป็นแฟนตัวยงของชินเคนเจอร์ทันที
ผู้การรายงาน มา
และผมก็ตัดสินใจ ผมจะขอเป็นลูกศิษย์ชินเคนเจอร์เพื่อเป็นซามูไรที่แท้จริงและเผยแพร่วิถีแห่งซามูไรไปทั่วโลกเลย เลชบุชิโด
เลสบูชิโดเหรอ
โอ้ แม่ขออภัยที่บอกช้าผมชื่อริชาร์ดบราวน์โอ้ฝากตัวด้วยนะครับ
อ๋อ เออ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 ครับ
โอ้
เออริวโนสุเกะมันนี่สิมานี่
อืม โอ้
นายท่าน จะทำไงดีครับ
ไล่กลับไปซะ
มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกมั้ง พวกลงลึกแบบหมอนั่นน่ะขี้ตื้อสุด
เขารู้จักคฤหาสน์หลังนี้แล้วด้วยสิ
จะปล่อยให้ไปไปมามาก็วุ่นวายใหญ่เลย
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ฝึกไปตามเรื่องตามราว ปล่อยให้เขายอมแพ้ไปเองซะ
ๆเฮ้ยทำไมต้องมองฉันด้วยอ่ะของแบบนี้ต้องคุณพี่สาวส
เออฉันไม่ไหวหรอกพูดอังกฤษก็ไม่ได้น่ะโคโตฮะช่วยที
ิ อ้าว
อุ๊ยไม่ไหวไม่ไหว
สิ
ฉันแพ้คนแปลกหน้าน่ะ
อ๋อ
ฮะ เออนั่นนั่นแหละตัวเลือกสุดท้าย
โอ้โห เย้ย ครับ เชื่อมือผมได้เลยครับ
ไม่ปฏิเสธด้วย
ทุกคนก็ร่วมมือกันหน่อยล่ะ ซามูไรนั้นใจต้องสงบเสมอ การทำให้จิตใจสงบนิ่งนั้นน่ะ คือรากฐานแห่งวิถีซามูไรเป็นหนทางสู่ซามูไร
ครับ อ้าว เฮ้ยท้องชาสินะครับเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้
เฮ้ยโจยอดทนเอาไว้สิ
โอ้พระเจ้าโอ้
การนั่งคุกเข่าคือพื้นฐานแรกสุดของการเป็นซามูไรนะเฮ้ยเอ้า
โอ้ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยฟรายเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยระบมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้ โอ้หมุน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 อืมจวด ใบคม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 เหลือ
โอ้ยโจโอ้โหโอ้โห
พุ่งมานี่เลยเอา
เกินโอ้ยโอ้ยคม โอ้ยโอ้ยขาผมขาผมชาไปหมดแล้วโอ้ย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 
อะไรนะ เรื่องใหญ่แล้วต้องรีบรักษาด้วยด่วนเอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยยิงจับก็ยิงเจ็บโอ้ว้าวว้าวโอ้โอ้ no no โอ้ว้าวว้าว
แต่ถ้าไม่จับจะรักษาได้ยังไงกันเล่า วิถีแห่งซามูไร เริ่มต้นที่ดาบและจบที่ดาบ การโจมตีออกไป ต้องใส่วิญญาณของตนลงไปด้วย
โอ้ว้าว
เอา โจมตีเข้ามาได้เลย
โอ้
เอ๊ะ
เอาละ เอาไปแล้วนะ
ถ้าจับแปลกจังเลยนะเป็นวิธีจับดาบที่คิดค้นเองเหรอ
โอ้โห
ดูก็รู้แล้วว่าท่าเบสบอลแถมมือที่จับด้ามก็สลับกันด้วยนะนั่นน่ะ
เอ้ย
พูดกันตรงๆนะ ไม่ไหวหรอก
อืมโอ้
confirm ไม่ไหว
ครับ
ซามูไรอะนะไม่ใช่ว่าใครๆก็เป็นได้ คนอย่างลุงน่ะคงไม่เหมาะจะเป็นหรอก ยอมแพ้ซะเหอะ
เจกิพูดแบบนั้นได้ยังไงอะ
เฮ้ยก็มันเรื่องจริงนี่นะ พวกเราเองก็ลำบากใจด้วยบอกให้เขารู้แต่แรกนั่นแหละดีแล้วไปกันเถอะ
เออ มา วัดวัดอืม โอ้ เออ อย่างผมเนี่ยทำไม่ได้จริงๆหรอกครับ
เอ๊ะ
ชาวต่างชาติไม่อาจเข้าถึงวิถีแห่งซามูไรได้หรือครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นแน่
อ๋อแต่ว่าผมฝึกฝนอะไรไม่ได้สักอย่างเลย อืม
มิสเตอร์บราวน์ สิ่งสำคัญที่สุด สำหรับวิถีแห่งซามูไรคืออะไร รู้หรือเปล่า นั่นก็คือ การไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด
ไม่ยอมแพ้หรือครับ
ฮะ ไม่มีใครสามารถ ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่แรกหรอก ถึงทำไม่ได้แต่การมุ่งมั่นกับมันโดยไม่ยอมแพ้กลางคันนั่นแหละ
โอ้
คือสิ่งสำคัญ
โอ้คุณเรโนสุเกะ
มิสเตอร์บราวน์ อย่ายอมแพ้และสู้ให้เต็มที่
โอ้ท่านอาจารย์คุณริวโนสุเกะคุณคือสุดยอดอาจารย์จริงๆ
เอ๊ะอ้ย่างนั้นเหรอ
โอ ครับซุปเปอร์อาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมจะตามคุณไปทุกที่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอ้โห
ลูกศิษย์ของฉัน
โอ้
จะทำให้คุณเป็นซามูไรที่ยอดเยี่ยมให้ได้เลย
ว้าว โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ว้าวว้าวดีดีดี
มิสเตอร์บรา วน์
เหล้า เอาเหล้ามาอีกเฮ้ย
ยังอารมณ์บูดไม่เปลี่ยนเลยนะโดโกคุเนี่ยอืม
เมาย้ำเป อะไรกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไฟนี่มันฮาโจจินเหรอ
หงุดหงิดปุ้ยหงุดหงิดไง
โอ้ยแกทำกับเหล้าของข้าแบบนี้ได้ยังไง
ไง เอ้ยข้ากำลังหงุดหงิดนี่นาข้าไม่รู้สึกผิดสักนิดเดียว
พูดยังไงนะเจ้าบ้านี่หาที่ตาย
ไง
นะนะเย็นไว้ก่อนเรายังมีอีกเยอะแยะนะใจลมๆเอาไว้นะ
อย่าห้ามอย่าห้าม
ฮาโจจิน
นะ
เพราะแกทำให้โดโกคุโมโหใหญ่แล้ว
เดี๋ยวพูดความ
ถ้ามีกำลังเหลือเฟือแล้วก็ไปจัดการเผาพวกมนุษย์เล่นเป็นไงล่ะ
เอ
แบบนั้นจะได้อารมณ์ดีขึ้นด้วยไง
เข้าใจแล้วอารมณ์หงุดหงิดยังไม่หมดด้วยละ <laughs> ผม
อืมอืม
ดูเหมือนจะยังฝึกให้เขาอยู่เลยล่ะ
ไหนบอกจะให้เขายอมแพ้ไปเองไง
กลายเป็นอาจารย์เต็มตัวไปซะแล้วละสิ
ดูท่าทางจะไม่ใช่เรื่องดีซะแล้วล่ะขอรับ
โอ้โอ้ได้เวลาแล้วสิต้องรีบไปแล้ว
อืม เทสโต
ย่างก้าวได้ดีมาก
โอ้
เทียบกับช่วงแรกๆแล้ว ก้าวหน้าขึ้นมากทีเดียว
จริงเหรอครับ
อ่ะดูดีขึ้นมากเลยล่ะ
โอ้
ริวโนสุเกะแกดูชูออกมาแล้ว ที่ฮามาโจทางเหนือ
เข้าใจแล้วจะรีบไปทันที
อุ้ยท่านอาจารย์จะไปนอนแล้วครับเนี่ยทิ้งการฝึกไปกลางคันแบบนี้ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น
ชูออกมาแล้ว
โอ้
ต้องรีบไปก่อนละ
ว้าวโอ้โอ้ดังนั้นผมก็จะไปด้วย
หา
ผมก็จะไปช่วยจัดการพวกชั่วร้ายด้วยคนฟันฟันฟันฮัชวะ
รอเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย
ไม่เข้าไปพูด ไม่เข้าไปพูดพูดไม่เข้าไป วิ่งหนีกันเข้าไปทำให้อารมณ์หงุดหงิดของข้าปลอดโปร่งหน่อยสิเอาละต่อไปก็ที่นี่ละ
แลนสไลเซอร์
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยจิงเคนเจอร์ที่จะขวางทางข้าหรือไงกันนะ
และคิดว่าเราจะอยู่เฉยๆหรือไง
ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำลุยเลย
จัดไป
เจ้าพวกน่ารำคาญแล้วพวกแกจะต้องเสียใจกันทีหลังแน่ๆ
โอ้
จิ
นเคนมารุ ระบำอัคคี
อะไรโอ้ย
อะไรกันเนี่ย
การโจมตีของนายท่านหายไปแล้ว
การโจมตีด้วยไฟทำอะไรท่านฮาโจจินผู้นี้ไม่ได้หรอกนะ
งั้นแบบนี้เราเป็นยังไงเฮเวนแฟน
อะไรโอ้ จักรจี้ การโจมตีด้วยลมที่ชอบใจสำนึกผิดซะเถอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยร้อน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 
เจ้าปีศาจนี่รับมือยากจริง
ๆจะดับไฟก็ต้องใช้น้ำแต่ว่า
หรือโนสุเกะโมทำอะไรอยู่เนี่ย
เรา
นั่นไง
ฮะ
เอาไม่ได้ยังไง
ปล่อยผมปล่อยผมท่านอาจารย์ปล่อยผมปล่อยผม
คุณบราวน์ก็อยู่ด้วย
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่การเล่นนะมันอันตรายมากนะ
no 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 ผมพัฒนาขึ้นเป็นซามูไรแล้ว โอ้มาเลยจะผลแล้วเตรียมตัวให้ดี
เฮ้ยอะไรของแกเจ้าหัวเหม่ง
ไม่ได้นะบราว
ถ้าทำให้ข้าหงุดหงิดแล้วก็จงสำนึกผิดซะเถอะนี่แน่พูด
เฮ้ยจังหวัดผู้การรายงานจักรพรรดิ
เดี๋ยวโว้ยอุ้ยโว้ยโว้ยอุ้ย
เยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยติดไฟติดไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟไฟโอ้ย
เยอะเยอะ
โอ้ยฮะไม่เห็นจะเก่งอย่างปากเลยนี่นะชินเคนเจอร์ จะเงยน้ำแห้งซะแล้ว ถ้าเข็ดหลาบแล้วก็อย่ามาขวางข้าอีกซะละ หงุดหงิดอยู่เสียรม
อุ้ยโอ้โอ้มันหนีไปแล้ว ท่านอาจารย์มีเรื่องจะพูดด้วยงั้นเหรอครับถ้าเรื่องแผลไฟลวนไม่เป็นไร โอ้ท่านอาจารย์
มิสเตอร์บราวน์ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดนะ น่าจะรู้อยู่แล้วนี่นะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะ ไม่สามารถสอนวิถีแห่งซามูไรให้คุณได้อีกแล้ว
ไม่สามารถสอนได้ อีกแล้ว
การฝึกฝน จบเพียงเท่านี้ ฮ่า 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 ฮ่า
เฮ้ยทำหน้าหม่นหมองเชียว
ถ้ารีบๆไล่ไปแต่แรก ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
แต่ว่าคุณริวเนี่ย น่าสงสารนะ
ท่าทางเขากลุ้มใจมาก ถ้าไม่มีผลกับการต่อสู้ก็แล้วไปนะขอรับ
ริวโนสุเกะ คงเข้าใจดีนะ
สบายใจได้ครับ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไฟเฮ้ยหงุดหงิดจริงๆหงุดหงิดเฮ้ยหงุดหงิดจริงๆเอาละเอาหมายต่อไปโอ้ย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 อะไรกันเนี่ย
หยุดแค่นั้นแหละเกโดชู
โอ้ยเสียงน่ารำคาญชะมัดญาติที่จะมาขวางข้าอีกอย่างนั้นล่ะ
เชอร์โฟน
สวัสดีผู้การรายงานจักรพรรดิ
เฮ้ย
อิเคนเรด ชิบะทาเครุ
เช่นกันบลู อิเคนามิริโนสุเกะ
เช่นกันพิงค์ ชิราอิชิมาโกะ
เช่นกันกรีน ทานิชิอากิ
เช่นกันเยลโล่ ฮานาโอริโคโตฮะ
กระบวนการซามูไร
เอามาไงเนี่ย
เช่นกัน โย่ มาแล้ว
มีหมวกกันน็อกด้วย
เราริชาร์ดบราวน์
จริงท่าทางเอาจริงมาก
มิสเตอร์บราวน์
เฮ้ย กระบวนการซามูไรที่ได้รับอนุญาตทั่วใต้ล่ะ ชินเคนเจอร์ มาแล้ว
เออ
อืม อืม มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเนี่ยนะ
เอ๊ะ
บทพูดของฉัน
โดนแย่งไปแล้ว
มาทำอะไรที่นี่นะ
เฮ้ย
ริโนสุเกะนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ยไหนว่าไล่ไปแล้วยังไงเล่ามายังไงเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วมาได้ไงล่ะ
อาจารย์ได้บอกกับผมมา
ว่า
เอ๊ะ
ว่าไม่มีอะไรจะสอนผมแล้ว
เออเปล่านะฉันบอกว่าไม่สามารถสอนได้แล้วต่างหากล่ะ
คนละเรื่องเลย
อืมไม่มีอะไรจะสอนแล้ว นั่นหมายความว่า ผมสำเร็จหลักสูตรแล้ว
ไปเองหรือเปล่า
จะเป็นลม
ไม่ใช่สักหน่อย
ผมได้เป็นซามูไรแล้วเพราะงั้นมาร่วมสู้กัน
ขอร้องแหละมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป
โอ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยจะเล่นกันอีกนานแค่ไหนแล้วง่วงนอนแล้วเฮ้ย นี่นะพูด
เฮ้ยระวัง
โอ้ยคนกำลังหงุดหงิดสำนึกผิดกันได้หรือยังนะฮะพวกแก
เอ้ยเอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะฮะเฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
เราไม่เป็นไร
ไม่เลยไม่ไม่แล้วเอ้ย
เรา
ไม่เป็นอะไรนะ
เฮ้ยนี่ลุง
ทำใจดีๆเอาไว้นะ
โอ้ยเอ้ย
บังอาจทำกับเราได้
โอ้ my god
ย่า
อะไรฮะ
เฮ้ยย่า เฮ้ย ย่า เฮ้ย
ลืมตัวไปแล้วแล้วบุกเข้ามาแบบนี้มันน่าหงุดหงิดจังเลยเข้ามาเลย เฮ้ยอะไรฮะเออนี่แน่ นี่แน่
ย่า
เฮ้ยโอ้
เยอะเยอะเยอะเออ
ริโนสุเกะ
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่สำนึกผิดพร้อมกัน
อ้า
พวกแกเนี่ย ดูสิ อ่อนแอจนน่าหงุดหงิดจังเลยจบกันแล้วเหรอ จบเท่านี้ใช่ไหม
โอ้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 
ดูสิ ลมไม่เป็นท่าเลย
อย่ายอมแพ้เด็ดขาด
เฮ้ย
ซามูไรจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดการมุ่งมากับสิ่งใดโดยไม่ย่อท้อเป็นสิ่งที่ยากลำบาก และนั่นแหละนั่นคือวิธีแห่งซามูไร
คุณบราวน์พูดถูกแล้วล่ะ
ไม่นึกเลยว่า ต้องให้หมอนั่นมาสอนเรื่องวิถีซามูไรเนี่ยนะ
จริงด้วย แต่ว่า ไม่ใช่ยากลำบากแต่เป็นสิ่งสำคัญต่างหากล่ะ
มีลูกศิษย์ดีนี่นะ ริวโนสุเกะ
ครับ เราคือซามูไรที่แท้จริง และพวกเรา ก็ต้องยอมรับคำพูดของเขาด้วย
โอ้ nice ซามูไร
อุ้ยพูดมากจะยืนกันอีกนานไหมเนี่ยน่าหงุดหงิดจริงๆ
ตะวันผู้การรายงานจักรพรรดิ ชินเคนเจอร์
มาแล้ว
เย้
โอ้ยน่าหงุดหงิดเว้ยตายซะเธอพวกแก
ชิเคมารุ ม่านวารี
ว้า อะไรกันเนี่ย
ไปเลย ป้าบเขาให้
ชิเคมารุ ระบำกระแสวารี
โอ้ยมาไม่หยุดโอ้ยเกิดจะรับ
โอ้สุดยอดเลยท่านอาจารย์
นิดหน่อยนะ
โอ้
บ้าที่สุดนะ
ริวโนสุเกะ จัดการที
ครับ เรกาไดซันโตโหมดปืนใหญ่
โอ้ว้าว
เรา
โอ้ โอ้ครับอาจารย์ อืม
คาจิคิ โกรินดัน
เอ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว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 อย่านะอย่า เฮ้ยพ่อ มาแล้ว ข้าไม่อยู่
โอ้ โอ้
เรา
โอ้เย่
น่าหงุดหงิดจริงๆไฟคราวนี้พวกแกต้องสำนึกผิดจริงๆแล้ว
ถอยไปก่อน
โอ้โอ้ดะอุ้ยอุ้ย
โอริงามิขยายร่างซามูไรรวมร่าง ชินเคนโอราชันแห่งใต้หล้า
โอ้ใจซามูไร
เฮ้ยน่าหงุดหงิดจริงๆเฟ้ย เฮ้ยนี่นะ
มือไฟของแกแล้วริวโนสุเกะจัดการเลย
ครับ คาจิคิโอริงามิ
โอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย
ตาปิโดปลาชมวก
จัดการมันเลย
โอเค
โซระโอริงามิ
คาบุโตะโอริงามิ ซามูไรรวมร่างชั้นสูง
แข่งคู่ชินเคนโอราชาแห่งใต้ล่า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยนะอะไร โอ้ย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 
แห่งชินเคนดาบสวรรค์พิชิตอธรรม
อย่านะโอ้โห อ้าวสำนึกผิดแล้วจ้า
เร่สุดยอด
ภารกิจเสร็จสิ้นอีกหนึ่ง
ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ เมื่อกลับถึงบ้านผมจะเผยแพร่วิธีแห่งซามูไรออกไปทั่ว
อ่ะ ฝากด้วยนะ
ว่าคุณไป ลาก่อน
วิถีซามูไรเหรอ ให้หมอนั่นจัดการจะไหวเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าบราวน์น่ะรู้ดีว่าสิ่งสำคัญที่สุดของซามูไรนั้นคืออะไรแล้วล่ะ
ซามูไรต่างแดนที่ได้เรียนรู้วิถีแห่งซามูไร เหล่าซามูไรจะจดจำคำพูดของเขาเอาไว้และยังต้องต่อสู้ต่อไป ชินเคนเจอร์ฉากที่ สิบสี่ ขอจบเพียงเท่านี้
人のために強く戦う気持ち、振り返りはしないがむしゃらな道中、見事にまた成敗呼ばれて照れ笑い、いつつの本気を合わせてわっしゃい一件落着日本バレー、四六時夢中未来へ走り出す、一から十まで真剣だ、勇気乱れざき真剣じゃ。
ตัวอย่างตอนต่อไปด้วยแผนชั่วร้ายของอายากาชิ
ทำไมทุกคนถึงทำกับฉันแบบนั้น เอ้าได้เวลา showtime แล้ว
ฉากที่สิบห้าแยกให้ออกตัวจริงตัวปลอมพร้อมแล้วลุยเลย